ความที่เล่นกับ FC อะเนาะเขาน่ารักอะเขาร้องเขาเล่นกับ FC แกง FC ค่ะ ดื้อมาก แกงน้อง ดูคนโก้ก็แกงน้อง คือดื้อทั้งสองคนเวลาคู่กันนะทุกคนส่วนมากธนดลจะผลักให้ปายไปแกง โดยส่วนมาก ก็รวมตัวกันนั่นแหละไม่มีใคร เหนือกว่าใครแล้วค่ะ พอๆกัน เนาะ น่ารักอะเอ็นดูเขาเต้นดูปายเต้นน่ะทุกคน ดูไปโอดิโอเต้นค่ะ คือสนุกสนานคือความน่ารักของเขามันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์ตรงเนี้ยของน้องปายอะค่ะ เวลาเขาเล่นเวลาเขาอะไรอย่างเงี้ย ด้วยด้อมของพวกเราสำหรับด้อมเรานะคะ จริงๆแล้วอะเขาไม่ต้องร้องเต้นอะไรมากมายก็ได้เขายืนคุยกันเฉยๆหรือนั่งคุยกันพวกเราก็ดู เนาะ ใครจะยังไงกับน้องเราไม่รู้ แต่เรารักเขา เขาน่ารักสำหรับเราไง เอลดีเอลดีทั้งคู่แหละ ดื้อคู่ด้วย
ไอ้ยังไม่ใช่จึงนั้นพวกมันนั้นบอกให้นั้นเบิดทุกอย่างความต่างกันนี่
ใจดีใจดีแน่นอนใจดีใจดีแน่นอนพี่ไม่บอกร้อนบอกอ่อนหรอกนะจะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาไม่ปรารถนาจะปาเดจะเคยรักใคร ที่ไหนอีกเลย เอวมาเอวมา เฮ้ เฮ้ เฮ้
โอ้ผู้สาวสำน้อย เจ้างามเลิศร้อยเงื่อนก็มีแฟนหรือยัง14 15คนตาน่ารักน่าชัง ปีบนบางลำที่เจอได้เจอแม่คุณ ชอบผู้สาวสำน้อยได้แต่พอคอยเม่งมาเรือดินรับผลเอาใจนี้ที่กลัวจะไม่มีมึงไปได้แม่คุณเป็นแฟนของแซ่เศร้าใจ โอ้แต่มาคนงามจังมาแต่มาคนงามอยากที่ตามให้พ่อคุณสารที่ได้เดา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  มึงทำงี้ได้ไหม
โอ้ย
มึงทำงี้ได้ไหม มึงทำงี้ได้ไหมนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็เดา
มิพี่มีเขียวเลย
เรียกมาทำดิเรียกมาทำดิเรียกมาทำดิ
กูไม่เล่น มึงไปเต้น ไปเต้น
มึงดูไปร้องให้แกทำ โอ้ยนาบาคนงาม
จังว่าละว่าคนงามนักที่ตามไปจ้องเงินสารสีได้บ่ ไอ้คือครับคือ คือครับคือครับ
ไป ขอบอกจะข้ามหน่อยวะ
เอียง
เห็นพี่เมียเคียวเห็นนักศิลป์แล้วก็อยากมีเมียนะวะ รู้สึกว่ามันมีการมีเมียแบบนี้แบบลั่นทนมาเพื่อนไม่อยากมีเมียกันนะเมียแบบนี้ ขอตายเลยมั้ง
เดี๋ยวฉันเป่าตาย ดู skill เด็ดของแกก่อน
skill เด็ดเหรอ
เออมี skill เด็ด
skill เด็ดนะ โอ้ยระบาคนงามจังมาระบาคนงามอยากที่ตามไปพอเพื่อนเธอนั้นสิ ด้วย
โอ้ย เออเออเออ
skill เด็ดอะไรวะ skill เด็ดอะไร
ตอนนี้เหมือนพี่หมีขาวกำลังรำมวยไทยอยู่ตอนนี้เอาไปต่อ เอ เอ เอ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 
กิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกือกิ้งกา กิ้งกือเอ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 อ
โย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